นะตั้งวงนั่งคุยกันนะครับนะ ก็เราก็สมแขว เอาละครับกล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะมื้อนี้พบกับผมกับช่อง NONPOR Channel นะครับ มื้อนี้ เห็นนี่ตอนหนานี่เมนูหยังน้อมื้อนี้น้อนะครับให้พี่น้องทายเบิ่งจะข้าวก่อนเออเอาทายเบิ่งทายเบิ่งทายเบิ่งอ่าอ่ะเฉลยเลยแล้วกันนะครับ เอออันนี้จะเป็นลิ้นงัวนะครับ ลิ้นวัวอยู่แถวๆนี้ก็ขายกิโลละ สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ นะแต่ผมซื้อมามันเป็น ประมาณมหอดโล อันนี้สองร้อยครับผม ลิ้นงัวงัวบ่ใหญ่ปานใดดอก เดี๋ยวที่นี่เขาสิมาแล่เอาส่วนตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตรงที่มันสักๆตรงนี้นะเอาออกนะครับนะ สิไปเฮ็ดเมนู ต้มนะครับ ต้ม ใส่ขี้เพี้ยจักหน่อยนี่เป็นจั่งใดแซ่บๆนัวๆสด ร้อนๆเนาะ ต้อนรับลมหนาวมาโอ้โหอยู่ซื่อก็หนาวเลยขนคิงลุกวือๆอ่ะมาที่นี่เขามาแล่กันก่อนนะครับนะ อ่า เอามาเริ่มกันเลย ส่วนตรงนี้ เฉือนออกไปก่อนนะครับ ตรงนี้ว่าต้องแต่งหยังยาก นะใส่ถาดไว้ เคียงกันหน่อยพูดนะ เคียงกันใหญ่ก็ จักอยู่ใส่ ปาดไปเรื่อยๆสิได้ปาดออกคือเก่าแล้วว่าข้างๆนะนะครับเนาะ นี่สิเอาเป็นแผ่นๆจังซี่ก็ แล้วแต่สิเอาไปเฮ็ดหยังต่อนะบางท่านเอาไปเฮ็ดหยัง แบบนี้เมนูหยังเนาะ ปากๆมันเศษนี่ก็ไปทอดก็ได้เนาะ นี่ อ่ะก็สิได้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเอาตรงนี้ออกจักหน่อยก่อน นี่ ได้ก้อนแบบบ่มีอิหยังติดเลยนะครับบ่มีส่วน หยาบๆตรงนี้ติดเนี่ย สิได้ประมาณนี้แหละทีนี้เราก็มาหั่นเป็นตอนเลยนะครับ ปาดเครื่องก่อนนี่ เป็นจั่งซี้ตรงกลาง นี่ตอนขนาดนี้นะ กึดๆเลยนี่ เปื่อยๆนี่ แซ่บคือสินัวดี ท่านเอาไปย่างกินก็แซ่บนะครับนี่ย่าง เขาก็บรรยากาศหนาวๆพอดีนะตั้งวงนั่งคุยกันนะครับนะ พอเราก็สมแขว <laughs> เออ นี่ ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ของช่องของผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับ ที่ได้เป็นกำลังใจช่องผมนั่น นะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ก็ จึงได้ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชม บางท่านบ่เคยคอมเมนต์จักเทื่อก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะ แต่ผมจะ ตอบกลับ ทุกคอมเมนต์ครับ นี่โอ้โหอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับนี่เอาเสร็จแล้วทีนี้ ใส่ถาดไว้ชึบ นี่ครับแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเราไปเตรียมเครื่องกันครับที่ไปใส่ต้มนะ ไป อ่านะครับนี่ครับเตรียมเครื่องกับประมาณนี้นะอ่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับหอมกระเทียม นี่เดี๋ยวมาซอยข่าก่อน ซอยข่าก่อนนะครับ จะมีสองส่วนนะครับใส่ ตำตำเครื่องกับใส่หม้อนะครับ ส่วนนี้เอาไว้ใส่หม้อ ส่วนนี้เอาไว้ตำนะครับ แหลกๆนี่ เดี๋ยว อันนี้ ใส่หม้อ มะกรูดก็ฉีกเลย ใส่นี่กับหอมแดงนะ เนี่ยจักหน่อยผ่าครึ่ง ส่วนนี้เอาไว้ตำ นี่ ใส่จักสองหัวนะครับ ใบมะกรูดนี่ ใส่ไปเลยอ่ะนี่จะได้ใส่เบิด อันนี้ ม้วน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  เอาละครับนี่ก็สิได้อยู่สองส่วนเนาะอันนี้ไว้ใส่ อันนี้ตำนะครับไว้ตำ นี่เทใส่หม้อเลยนะครับเนาะนี่ใส่สิสิใส่ตำนี่สิเป็นพริกเอ่อพริกแห้งพริกแห้งนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะสูตรง่ายๆแหละ บ้านๆกันเลยนะครับประมาณนี้บ่ยากดอก ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นดอกแบบนี้แม่นบ่อ่าเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปตำกันเลยนะครับทีละน้อยทีละน้อยไปเรื่อยๆครับผม โอ้ก็ประมาณนี้ครับผม อ่ะมาต้มมาตุ๋นมา เฮ็ดแซ่บๆกันเลยครับอันนี้อ่า ใส่น้ำลงไปก่อนหน้านี้น้อยนึงหน่อยนะครับนี่น้ำน้อยนึง อันนี้คือขี้เพี้ยของเฮานะครับ นี่ผมเพิ่มน้ำไปน้อยนึง ขี้เพี้ยงัวนี่เบิ่ง สุดๆเลยนะครับ กินนี่ตึ๊บเลยนะสุดยอดเลย อันนี้ส่วนที่เฮาตำไว้นะครับเอาลงไปเลย อันนี้ก็คือกันที่เราซอยไว้ก่อนหน้านี้ เครื่องเทศหนักๆกันเลยครับ อ่านี่ก็จะเป็นลิ้นงัวที่เราซอยไว้นะครับ ลงไปเลย ลงไปเทีเดียวเลยนะครับ หนาวๆก็จะแห้งเร็วขนาดเลยนี่นะ ตามไปด้วยการปรุงเครื่องเลยนะครับนี่ใส่ผงนัวลงไปเลยนะครับ นี่ก็ผงปรุงรส อ่าปิดฝาแล้วรอเดือดนะครับทำมาเบิ่งกันนะครับที่นี่ อ่ะเดือดได้สักพักแล้วนะครับนี่มาเบิ่งกัน บุบบับบุบบับบุบบับ น้ำ ข้นๆเลยนะครับ ลิ้นกำลังเปื่อย นี่มาที่นี่ครับ อันนี้ใบ ชะพูนะครับหรือว่าใบผักอีเลิศผมจะใส่ไปก่อนจะครึ่งหนึ่ง นี่ เพื่อ ได้กลิ่นเข้าไปในเครื่องใน สิ้นเนื้อสิ้นลิ้นของเรานะครับโอ้โหควันนี่แนมบ่เห็นเลยข้างในเป็นจังได เตาถ่านก็ปรับยากจักหน่อยหนึ่ง นี่นะ ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ปิดฝาไว้ครับบัดนี้ เดี๋ยวเปื่อยๆมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง เอาครับมาเบิ่งกันนะครับนี่ อืม ได้การแล้วครับได้การแล้วงานนี่ ใส่ผักอีเลิศลงไปอีกจักหน่อยนี่ใส่ไปเบิดเลย โคเลโคเลเข้ากัน กลิ่นหอมกระแทกซอกดังโอ้โหควัน ไอขึ้นแบบอื้อหือ ตักให้ รับส้มเบิ่ง นี่ครับ จึงใด ข่าเหลืองๆนะ ให้เบิ่งน้ำซุป นี่น้ำขี้เพียก็จะประมาณนี้ที่นี่เขาสิใส่ดีขมนะครับนี่ดีขมนี่เขาต้มไว้ก่อนนะนี่ นะ หลายเลยนี่ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะไปก่อนนะครับซ้ำนี่ก็ขมแล้ว ใส่ไปก่อนถ้าเทียบว่าขมจังใดก็ใส่ลงไปอีกนะแล้วเขาจะกินน้ำบ่ได้ <laughs> เขาเจ้าจะกินน้ำบ่ได้ อืม ผักเผือกผมบ่ได้ใส่หยังเลยผมใส่กับประมาณนี้โอ้แหน่บ่ค่อยเห็นดอกพี่น้อง ลมแห้ง เตาถ่าน อ่ะเดี๋ยวผมตักใส่จานก่อน เอาละครับนี่ก็ได้ ลิ้นงัว ต้มไปเปื่อยนะครับต้มขม ต้มอุ๊เพี้ยนะ อ้าวซิมเบิ้งครับ โอ้ขม เปื่อยดีขนาดเลยพี่น้อง ตอนนี้ไงเนี่ย อืม ตอนร้อนๆ มามามา แล้ว ตอนกำลังพอดีเลยครับ โอ้มีแห้งยาวๆเลย อ่ะโอเคแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาให้กำลังใจถึงช่วงสุดท้ายนี้เลยนะครับเนาะ โอ้แซ่บขนาดเลยพี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งครับเฮ็ดง่ายๆนะครับเนาะก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนำนะครับเป็นกำลังใจช่องผมนำเด้อพี่น้องเด้ออย่าพลาดอย่าพลาดเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ <laughs> โอ้มันน้อยดีขาดช่วงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ โห นัวลึกอีหลีนะ